ราคาอ่านใต้คลิปได้เลย ผมให้เป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ แล้วก็มีลิงก์ตัวนี้เป็นพวงกุญแจที่ใช้งานเป็นนกหวีดแว่นขยาย แล้วก็เทอร์โมมิเตอร์นะครับผมจาก Decathlon นะครับ ลิงก์ผมให้ไว้แล้วนะครับ Geonaute นะครับ Geonaute Nute ก็ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมนะครับ ก็เป็นพวงกุญแจที่หลักๆเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นเข็มทิศข้างหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มีนกหวีดสำหรับเป่าอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็น magnify glass ก็คือเป็นแว่นขยายนั่นเองนะ ฟีเจอร์เขาก็จะบอกว่าเป็นเข็มทิศ นกหวีด เทอร์โมมิเตอร์ แว่นขยายนะครับ ราคาน่าจะไม่แพงมากนะครับ แพ็คก็จะเป็นแพ็คกระดาษแบบนี้ ผมยืมอุปกรณ์ตัวนี้มานะครับ รีวิวโดยเจ้าของคือ มิสเตอร์ Ash นะครับเขาสั่งซื้อแล้วเขาก็ให้ส่งมาที่ผมเนาะ มาดูกันนะครับ สไลด์ออกมาแค่นี้เลย ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ขนาดย่อมๆนะครับ สามารถจะเกี่ยวกับพวงกุญแจหรือว่าห้อยคอไว้ใช้งานได้ ส่วนน้ำหนักทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อพับเก็บแล้วก็เคลื่อนย้ายอยู่ที่ สามสิบ กรัมนะครับ ก็ติดตัวไว้ได้นะครับ ส่วนตัว body ก็น่าจะผลิตด้วย เอ บี เอส พลาสติกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะคือทรงรูปหยดน้ำนะครับ โดยด้านหน้าก็จะเป็นช่องสำหรับเป่าลมเข้าไปนะครับ มีโครงสร้างด้านล่างที่ลดน้ำหนัก แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัววัสดุเวลาโดนกดทับหรือว่าโดนกัดพวกนี้นะครับ แล้วก็มีลมที่ให้ช่องอากาศไหลออกเพื่อให้เกิดเสียงดังนะครับ มี mark บอกว่า Geonaute นะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นเข็มทิศแบบไม่ใช่ดิจิตอลนะ เข็มทิศแบบ physical นะครับ ก็จะหันไปทางขั้วเหนือสีแดงตลอดเวลานะ ไม่ว่าจะขยับไปยังไง มันจะลอยอยู่ในคล้ายๆกับตัว floating นะครับ ก็จะหันหาสนามแม่เหล็กโลก แล้วก็จะมีทิศทางบอก South North West East นะครับ แล้วก็จะมี เอส ดับเบิลยู เอ็น ดับเบิลยู เอ็น อี แล้วก็ เอส อี นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมี themometer นะครับ เป็นสารเคมีสีแดงนะ ถ้าลองสังเกตดูจะมีมาตรวัดนะครับ เป็นทางซ้ายคือเซลเซียส ดีกรีเซลเซียสนะครับ เป็นหน่วยเซลเซียส ก็ตอนนี้คือประมาณ สามสิบ เซลเซียสนะครับ ส่วนด้านขวาเป็นฟาเรนไฮต์ ดีกรีฟาเรนไฮต์นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ นะครับ เป็นสีแดงสะท้อนแสงเห็นชัดเลย เป็นกรอบพลาสติกบล็อกอยู่นะครับ ตัวนี้จะบอกว่าเป็น made in ไต้หวันนะครับ ชัดเจนด้านบน แล้วก็ด้านข้างก็น่าจะเป็น serial number ด้านบนจะเป็นห่วงร้อยเข็มขัดหรือว่าจะห้อยพวงกุญแจนะครับ ตรงบริเวณด้านในตรงนี้จะมีเลนส์นะครับ ซึ่งเวลาจะหยิบออกมาเนี่ยก็ใช้เล็บหยิกลงไปแบบนี้นะครับ แล้วหยิบตัวเลนส์ออกมา เป็นเลนส์พลาสติกนะครับ นูน ซึ่งก็สามารถจะขยายภาพได้ประมาณหนึ่งนะ เห็นไหม น่าจะประมาณ สองสาม เท่าได้มั้ง แต่ห่างจะโฟกัสไม่ติดแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าสามารถขยายภาพนะครับ อย่างเช่นเราใช้ส่องหาอะไรเล็กๆนะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์เนี่ยสามารถจะดึงออกมาจากทั้งสองฝั่งได้เลยนะครับ แล้วแต่ผู้ใช้งานจะถนัดเลยนะครับ ดึงออกมาแล้วก็ถือเป็นด้ามแบบนี้ใช้ส่อง นกหวีดผมไม่ลองให้ดูนะ มันก็ดังหมดแล้วนะครับ ก็เป็นพวงกุญแจที่ โฟร์ in วัน นกหวีดเข็มทิศแว่นขยาย แล้วก็เทอร์โมมิเตอร์นะครับ แว่นขยายนี้นอกจากจะใช้ส่องอะไรเล็กๆแล้วเนี่ย ก็ใช้จุดไฟได้ด้วยนะครับ ถ้ารวมแสงหาองศาให้ถูกนะครับ ก็จะเนี่ยรวมแสงขาวๆนะครับ ให้มันเกิดความร้อนนะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ที่สามารถใช้เผาจุดเผาไหม้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เป็น gadget อันนี้น่าจะอยู่ใน playlist อืม Urban Survival นะครับ หรือไม่ก็เป็น Outdoor Survival Gear นะครับผม ก็ขอบคุณมากเลย แล้วเจอกันใหม่episode หน้า สำหรับวันนี้สวัสดี ดูรีวิวย้อนหลังได้ใน playlist ดูราคาแล้วก็ลิงก์ได้ใต้คลิป บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.